โอ้โห เช้าวันศุกร์ฮะวันนี้ พาชมทุ่งดอกกระเจียวที่มีแต่ต้นนะ เห็นแต่ใบสวยงามมาก ดูฮะ สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ ตื่นเช้ามาก็กาแฟสักแก้วสบายๆกับน้าเล็กครับ เช้านี้พามา จิบกาแฟ ชมสวนนะ พามาดูสวนดอกกระเจียวนะที่ปลูกไว้หลังแฟลตเนี่ยนะ พอ ออกดอกไปเยอะแล้วช่วงนี้ ฝนมาหนัก ก็จะเห็นเขา แตกใบขึ้นเยอะเลยนะแต่ก่อนเราเห็นแต่ดอกแต่ตอนนี้ เห็นแต่ใบ นะไปดูกันนะว่ามันเยอะขนาดไหน เนี่ยฮะช่วงนี้ เราจะเห็นแบบ ใบของเขานี่ขึ้นเยอะจริงๆดอกก็พอมีบ้างนะ เนี่ยพอมีให้ชม ดอกสวย นี่แหละดอกกระเจียว เพชรน้ำผึ้งนะ ก็เป็นดอกกระเจียวแดงที่สามารถทานได้ แต่ที่นี่เราปลูกประดับกัน นะนี่ ซื้อมาหลายปีแล้วนะ เอามาปลูก ตอนแรกก็ มีแค่สามกิโลนะซื้อมาสามกิโล ปลูกไปปลูกมาเต็มไปหมดเลย นี่ ออกดอก สวยๆ เนี่ยใครที่จะปลูกไว้กินเนี่ย สามารถที่จะปลูกแบบนี้ได้เลย สักสองสามกอก็ได้นะ หรือว่าสั่งซื้อมาสักกิโลก็ได้ นะ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้แบบ นะเต็มไปหมดเลย ตอนแรกนะเล็กจะ ขุดเอาไปปลูก ไม่ได้ขุดเลย ก็เลยปล่อยให้เกิดตรงนี้ที่เดียวนะเป็นสวนของ อยู่หลังแฟลตหกเนี่ย เนี่ย ก็มีดอกอยู่แทบทุกกอแหละแต่เราไม่ค่อยได้สังเกต นะ นะ เห็นไหม ดอกของเขาเพียบ มีทุกกอแต่ว่า พอใบมันเยอะมันก็จะมองไม่เห็นมันก็จะมองเห็นแต่ใบ แต่สวยงามมากเลย นี่แหละปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ย มูลวัวแล้วก็ใบไม้นะ ใครอยากจะ ลองเลี้ยงก็ ลองพิจารณาดูว่าน่าปลูกน่าเลี้ยงหรือเปล่า